สวัสดีครับวันนี้พบกับผม Sos Game Show อีกครั้งนะครับ วันนี้อยู่กับเกม Pixel Gun นะครับ
และ
ก็เป็นเกมที่มานานแล้วนะครับอันนี้ผม
โอ้ย ปลาเลือดออก
ผมก็ได้เล่นจนถึงเลเวลสูงๆแล้วนะครับ เพื่อมาเอาให้ท่านผู้ชมดูอ่ะ เราไปเริ่มที่ Battle Now กันเลยครับ
ตอนนี้ก็เกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยกับเพชรสลามชูนะคะ
ที่เลือดออกนะครับ คลิปนี้จะลงประมาณสัปดาห์หน้าครับ team fight ขอสิบนาที ขอสิบเอ็ดนาทีแล้วกันนะครับ
ไม่
มันสนุกสนุกอ่ะ
สิบนาที
อ่า
ต่อ
อ่าตอนแรกเราจะเริ่มที่ด่าน โจมตีด้วยอาวุธประชิดตัวนะครับ ขอตัดคลิปนะครับ อ่ะแล้วก็มาต่อกันเลยนะครับ แล้วก็เข้ามาในด่านแล้วนะ ก็รอแป๊บเดียวผมตัดคลิปสักห้าหกวิอ่ะ มันแป๊บ โฟกัสโฟกัสอย่าด่าผมนะครับ อย่าลืมคอมเมนต์ครับ ถ้าคอมเมนต์แล้วเป็นเพื่อนผมที่อยู่โรงเรียนจะเอาขนมไปให้
แค่ขนมคงไม่พอค่ะ
พอสิครับ
ไม่พอ เพราะต้องมีอย่างอื่นที่เป็นรางวัลค่ะ
โอ้ย
เดี๋ยวเราจะไปบอกคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายจุ๊บ
ไม่มีรางวัลอย่างอื่น
ก็อย่าลืมกดไลค์
เสียดายตังค์
กดแชร์ กด subscribe ให้เราด้วยนะคะ จะได้เป็นกำลังใจให้พวกเราเรียนต่อไปค่ะ
ถ้าเห็นอย่างนี้คือตายอะครับ เอ้ย โอ้ด่านนี้มันยากจริง อันนี้มันก็จะเป็นค้อนนะครับ เหมือนค้อนทอ โอ้ ยากจริง แล้วก็ต่อกันที่แลบห้าสิบสอง เออระยะห้าสิบสองแลบนะครับ เป็นด่านที่สนุกสุดๆนี่นะครับก็จะปืน
แต่พี่คิดว่าคง
อันนี้เป็น Alien Blaster อันนี้ Alien Cannon นะคะ ถ้าภาพตกหล่นอะไรก็ขอโทษนะครับ
เพราะว่าอันนี้กล้องของพี่มันเล็กแล้วก็แบบมันถ่ายจะไม่ค่อยเต็มช่องเท่าไหร่นะ
ใช่ครับ เออ
ขยับเข้ามานิดนึงก็ได้ค่ะ
ถ้าถ้าเสียงผมเด็กก็ขอโทษด้วยนะคะ เพราะสิบอายุสิบนะครับสิบขวบไปเลย
ก็เกือบสิบเอ็ดแล้วค่ะ
เอ้ยเฮ้ย ไม่ เอ้ย
นี่มีคนใช้เหมือนเราด้วย
เอ้ย เอ้ย เอ้ย
เดี๋ยวสักครู่นะคะไอ้
ธนู
เดี๋ยวนะ
ธนูธนู เออ อ่ามีคนใช้ Tropical Bow เหมือนเราครับ ไอ้นั่นไอ้ ไอ้คนนั้น ไม่ มีคนใช้หน้าไม้ ไงไอ้ตรงนั้น ไอ้ตรงนั้น อ่ะเฮ้ย อะไรเนี่ย โอ้ย ถ้าผมเล่นไม่เก่งก็ขอโทษด้วยนะครับคือไม่ค่อยได้เล่น มา นานเหมือนกันนะ ผมไม่ค่อยได้ เล่นมา ประมาณ เกือบสี่ เกือบสี่เดือนนะครับ ตรงนี้ตอนนี้ก็จะเป็นที่เราเล่นเป็นดาบใหม่ครับ ไอ้ตรงนั้น ไอ้ตรงนั้น ถ้าเห็นมันเป็น จุดๆก็ คือไอ้พวกหายตัวครับ เอ้ย ถ้าเห็นผมใช้แต่ธนูก็คือมันแรงนะครับ damage เจ็ด
โอ้ได้สำหรับ เอส โอ เอส นะคะแต่ไม่แรงแบบฉันเลย
เออคือ damage ตั้งเจ็ดครับนัดเดียวจอด นี่เล็งได้ครับ
ไม่จอดนะคะ ไม่เขาไม่จอดค่ะเพราะว่าเขาไม่ได้จอดรถให้
หยุดยุ่งเนี่ยครับ
ตอนนี้นะคะ
มันไม่ใช่รถนะครับ
เทสลาไลน์นะคะก็มีสลามสูตรใหม่มาให้ดูกันอีกแล้วนะคะนั่นก็คือสลามสูตร
โอ้ย อ้า เอ้ย
นิ่มนะคะ
เอ้ย
เย็นด้วย ไม่ได้ทำจากแป้งเย็นนะ
อ่า สามสองหนึ่งหมดเวลา ขอตัดคลิปนะคะ อ่าโอเคเรามาต่อกันแล้วค่ะเราจะไปต่อที่ด่านคาโก้นะครับ
ด่านไหนด่านเนี้ยเหรอ
อ่ะเราก็ต่อกันแล้วนะคะ ถ้าเราจะเป็นทีมแดงก็กดเลดเราจะเป็นทีมแดงเพราะว่า เราจะ
ช่วยเขา
กู้วิกฤตนะครับกู้วิกฤตจากเป็นทีมที่ตกต่ำที่สุด
ความจริงแล้ว เอส โอ เอส ก็ไม่ใช่คนที่เก่งที่สุดเลย เอ้ย
ที่จริง
เก่งเก่งนะคะ
ที่จริงตอนนั้นผมเป็นอันดับแรกๆอ่ะ
เขาอ่อนเกินนะคะ แต่ก็มีตายบ้างเนาะ เอส
ที่จริง
โอเอส อะ
ตอนตอนนั้นที่ผมยังไม่ได้ถ่ายคลิปนะครับยังไม่รู้วิธีถ่ายคลิปลง YouTube นะครับ ผมได้เล่นจนถึงเลเวลสามสิบ
แล้วก็ได้ล้างเครื่องนั่นเองค่ะ
ซึ่งเป็นเลเวลที่สูงที่สุด เครื่องถูกล้างเอ้ย
เพราะว่ามันเปิดไม่ขึ้นนั่นเอง
วิ่ง ตาย
แล้วก็ขอนอกเรื่องนิดนึงนะคะ
ไอ้ตรงไอ้ตรงไอ้ตรงนั้นไอ้ตรงนั้นไอ้ตรงนั้น ผมโยนครับ นี่นี่ อืมอืมโอ้โห อืมอืม โอ้โหยิงไม่โดนนะครับ
ความกลิ่นนี้นะคะเป็นกลิ่นที่ซุปเปอร์หอมเลย
อ๋อไอตรงนั้น
เอ้ยเมื่อกี้เขา ใช้เจ็ตขาดใช่ไหม
ใช่
คือพี่นะคะเคยมี jetpack ด้วยนะในเกมนี้แหละแต่ว่าด้วยความที่มันแบบขัดหน้าเยอะเกินก็
เอ้ย อ่า อ่าอ่าอ่า
ต้องลบออกนะคะ
อ่าฆ่ามันได้แล้ว คนนั้นรู้สึกจะเป็นคนที่ฆ่ายากที่สุดในเซิร์ฟนะ อันนี้ก็คือปืนพกกล เดี๋ยวคลิปหน้าเราอาจจะซื้อปืนพกไฟฟ้ามาแล้วนะคะเอ้ยปืนกล
ค่ะแล้วก็พี่ว่าต้องมีน้องๆถามแน่นอนเลยนะคะว่าถ้าตายแล้วเนี่ยเลเวลจะหายไหม
ปืน ไม่หาย
เอส โอเอส นะคะต้องตอบแล้วค่ะ
คนที่เล่นก็จะรู้ดีนะคะ เพราะผมตายบ่อย อืม ด่านนี้ก็เป็นด่านที่ยากพอสมควร จะเป็นด่านเรือนะคะ
เป็นด่านเรือแล้วก็ให้พวกเราเนี่ยคือเหมือนมีอีกฝ่ายหนึ่งนะคะเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยกระฉับกระเฉงเท่าไหร่ก็เหมือนประมาณ
เอ้ย อืมเออเออ อ๋อเมื่อกี้ทีมเราแพ้นะ
แล้วก็
อันนี้ก็จะเป็นค้อนไฟแรงนะครับ
เหมือนคอนทอร์
คอนโทรลวิสเอส
แล้วก็มีสลามอีกสูตรนึงมาให้ดู อ่าอันนี้สูตรแรก
อย่าบังกล้องเลยนะ ตกลงถ่ายคลิปสลามหรืออะไรครับ
เอา
อ่า
มา จากตู้เย็น
เอ้ย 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 ไม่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  อย่าหนีไป
ส่วนนี้พี่ว่าจะมีคนถามแน่เลยอะว่า
อืม
ทำไมมันมุก
อืม
ใช้สบู่บีไนท์ค่ะบีไนท์ก็มุกนะแล้วก็อีกอันนึงค่ะนั่นก็คือ สบู่นกแก้ว
เฮ้ยอย่าขวางสิครับ อะจิ้ว อะ
ฉันให้แค่สิบนาทีนะคะ
ครับ ก็เวลาพอดีกล้องถ้าจบด่านนี้เราก็จะจบไป
เพราะว่าไม่งั้นมันจะขึ้นเตือนแต่รีบแต่รีบเลยนะ
อืม ไอ
เบื่อมากเลย
เอ้ย เวลา เวลาเราถ่ายก็ มัน มันก็ต้องมีการตัดคลิปซึ่งยากนะครับ
มันไม่ยากนะคะการตัดคลิปเนี่ยก็
มันยากตรงนี้นะครับ
คือขอนอกเรื่องนะคะ <laughs> นิดนึงเลย ก็คือ power bank เต็มบ้านแล้ว
อืม
ได้ power bank อันใหม่แถมมาด้วยเดี๋ยวเราดูนิดนึง
อ้าว เอ้ยเอ้ยเอ้ย
แต่ว่า
เอ้ย จะตายครับ อันนี้ถ้าถามว่าทำไมผมไม่ซื้อครับ เปลืองตังค์ น่ะ บนนู้นน่ะ เก็บอันเดียวชีวิตเต็มเลยครับ น่ะ เดี๋ยวไม่เชื่อดูนะ อ่ะเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมชีวิตเต็มละ
แล้วก็มีน้ำมะพร้าวไม่สีฟ้าเพชรสุดเลยค่ะ
เอ้ย นั่นไงตรงนั้นตรงนั้น ไม่อ้าวเพื่อนผมเหรอผมก็อุตส่าห์ยิงตั้งนาน อ่า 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 อ่าอ่า เราจะเป็นฝ่ายที่ตายแทนนะคะ เมื่อศัตรูเก่งเกิน แล้วก็เหลือเวลาอีกแป๊บเดียวแล้วเนาะ
กี่นาทีแล้วคะ
ผมว่า โอ้ผมเก่งที่สุดเลยครับ
สิบนาทีแล้วค่ะ
เออ เออ เออขอ
เอส โอ เอส สิบนาทีแล้วค่ะ
ครับอีกสิบวิ เอ้ยเอ้ย
ครบแล้วค่ะ
อย่าเพิ่ง
ก็เรียบร้อยแล้ว
อ้าวขอโทษนะคะ
ก็บอกว่ามันเรียบร้อยแล้วไง
เย้ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe คลิปของคุณภูเอ้ย เอส เอส Game Show แล้วก็เพชรสลามโชว์ค่ะที่เมื่อกี้กล้องตกก็ขอโทษนะครับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับเย้
เอส โอ เอส นะคะ บ๊ายบา ย